ในวระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย วันสงกรานต์อัตมภาพ ฝากข้อคิดคติธรรม คุณธรรมของมนุษย์เรา หรือเราจะอยู่ในครอบครัว อยู่ในสังคม อยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขต้องมีธรรมะ หนึ่งก็คืออัปปจายนามัย มีความอ่อนน้อมถ่อมตนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราได้ ส่งน้ำพระสงฆ์สูงสุดก็คือพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ได้ขอขมา รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีลับหลังก็ดี ได้ขอขมาต่อผู้หลักผู้ใหญ่รดน้ำดำหัว เพราะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาวุโส มีคุณธรรมมีประสบการณ์ ให้กำลังใจท่านเราได้แสดงออก ถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนกตัญญูต่อพระพุทธศาสนากตัญญูต่อบิดามารดากตัญญูต่อสถานที่กตัญญูต่อกัลยาณมิตร ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีแต่คนรัก มีแต่คนนิยมชมชอบ พรของพระพุทธเจ้า ใครที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ อ่อนน้อมถ่อมตนผู้คนสรรเสริญกระด้างถือดี ไม่มีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน อ่อนน้อมถ่อมตน บุญ กิริยา อปจายนามัยอ่อนน้อมถ่อมตน ยิ่งอ่อนน้อมเท่าไหร่ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตา สองก็คือความกตัญญูร้อยแห่งความดี ความกตัญญู มาที่หนึ่ง ทุกคนทุกท่าน ล้วนมีที่มาเมื่อก้าวหน้า อย่าลืมก้าวแรก ฝากข้อคิดคติธรรมหลักในการดำเนินชีวิตให้เรานี้ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักวางตัว มีความกตัญญู รู้คุณตอบแทนคุณ คนดีต้องมีสองตา กตัญญูตา กตเวทิตา รู้คุณ ตอบแทนคุณ ก็ขออนุโมทนากับ เอฟ ซี ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ในวระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ อัตมาภาพขออารัธนาคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณประสงค์ผู้ประเสริฐขอคุณงามความดีที่ เอฟ ซี ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ได้สร้างบุญสร้างกุศลคุณของทานคุณของ ศีลคุณของภาวนาขออานิสงส์ทั้งหลายเหล่านั้นจงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพละปัจจัยหนุนนำส่งให้ เอฟ ซี ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค สัพพภัยมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติทุกคนทุกท่าน เจริญพร โมทนาสาธุคุณโย